โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ หากคุณกำลังมองหาบริการที่ดีที่สุดใน Roblox ผมขอแนะนำที่นี่เลย Bubble Shop ทั้งบริการ game pass และ Robux บอกได้เลยว่าดีแน่นอนครับ ไปจัดกันได้เลยที่เพจ Bubble Shop ที่มีผู้ติดตาม ห้าหมื่น คนขึ้นไป และคะแนนรีวิวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ในเกม Roblox กันที่ชื่อว่า Anime World Tower Defense เช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครอย่าง Carrot นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่มาจากไข่ ยู อาร์ นั่นเองนะครับผมซึ่งแลกได้จากตรง Easter Academy ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูการ Evo ครั้งสุดท้ายของ Carrot ก็คือการเป็นขั้น ยู อาร์ บวกๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับของที่ใช้ในการ Evo Carrot ขึ้นขั้นสุดท้ายนะครับจะมีตามนี้เลยเก็บ damage ทั้งหมด หนึ่งร้อย บี นะครับทองใช้ทั้งหมด สอง ล้านนะครับผมใช้ orb สีนะครับจะใช้เป็นสีฟ้าสีเขียวและสีแดงนะครับอย่างละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมจะใช้ Artificial Full Moon ด้วยนะครับหนึ่งอัน Ancient Orb Calamity Orb Demonic Heart อย่างละ ยี่สิบ ครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็น Secret Crystal นั่นเองนะครับผม สี่หมื่น อันนั่นเองนะครับก็นะฮะสำหรับเจ้าตัวของ Artificial Full Moon หาจากไหนนะครับผมจะแลกได้จากเออจะแลกเลยนะครับผมได้จากของอามุเลยนั่นเองนะครับจะอยู่ที่ Easter Academy ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมจะใช้ point ในการแลกเนาะเอ้ยไม่ใช่ point สิจะใช้เป็นเหรียญในการแลกนะครับอ่ะนี่นะครับผมสำหรับของ Carrot จะใช้ สอง อันเลยก็คือจะเป็น Artificial Full Moon กับ Electric Claw สอง อันนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะเอ่อ Electric Claw เนี่ยจะ Evo ขึ้นขั้นแรกนะครับก็คือ ยู อาร์ บวกแล้วก็ Full Moon เนี่ยจะเป็นขั้น ยู อาร์ บวกบวกนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวของ Carrot นั่นมาเดี๋ยวเรามา Evo ขึ้นกันเลยดีกว่านะครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Carrot นะครับผมก็ Evo ขึ้นขั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคอร์สนะครับผมอันนี้เป็นคอร์สขั้น ยู อาร์ บวกนะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูคอร์สขั้น Full Moon กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับร่างสู่ลองเหมือนเดิมนะครับผมคอร์สเหมือนเดิมทุกขั้นไม่มีเปลี่ยนนะครับผมสำหรับ Carrot นะครับผมจะมี passive อย่าง Rising Voltage นั่นเองนะครับผมจะเป็นการตี stun แล้วก็ทำ damage ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับ buff lead นะครับจะเป็น Nature Fury นะครับผม buff ที่ดีที่สุดของ Carrot นะครับแน่นอนนะฮะผม Fallen One เพราะว่า Carrot นะครับวางได้ตัวเดียวและเป็นตัว DoT แน่นอนครับว่ายังไงก็เป็น Fallen One อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่อย่างนึงเลยคือ Carrot ไม่มีธาตุนะครับเป็นตัวละครไร้ธาตุนั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ stat ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปฮะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Carrot นะ Carrot นะครับค่าวางจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับอันนี้คือคอร์สประมาณ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมอ่ะวางขั้นแรกจะเป็นการตี Full เอ โอ อี ที่เป็น Rising Voltage เลยนั่นเองนะครับผม damage เริ่มต้นมาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับระยะ หกสิบ ตี สี่จุดห้า วินั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับ Carrot นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นการข่วนเลยเนี่ยผมเอฟเฟกต์การโจมตีนะก็ประมาณนี้นะครับผมไปฮะอัปเกรดที่สองนะครับใช้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับบวก damage สี่หมื่นสองพัน บวกเลขห้าครับอัปเกรดที่สามนะครับใช้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับบวก damage สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสอง เลขห้าครับอัปเกรดที่สี่นะครับใช้อยู่ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับบวก damage เก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหก บวกระยะอีกสิบครับแล้วก็ลบวิโจมตีนะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด เนาะก็จะตีเร็วขึ้นไปอีกนะครับมีท่าใหม่ชื่อว่า Electric เอ่อ Electrical Tempesta นะครับตีเป็น Full เอ โอ อี นั่นเองนะครับผม อ่ะก็จะเป็นการช็อตลงพื้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็เอ่อทำไมเอฟเฟกต์มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าอัปเกรดที่สี่นะครับยังไม่ตีแอร์นะครับผมอัปเกรดที่ห้านะครับใช้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ damage เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บวกเลขห้าครับผม อัปเกรดที่หกนะครับใช้อยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบสาม นะครับบวก damage หนึ่งแสนสองพันหกร้อยสิบสี่ นั่นเองบวกเลขห้าครับ อัปเกรดที่เจ็ดนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบสาม นะครับบวก damage หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมระยะสิบนะครับผมวิโจมตี หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับผมกลับมาตีประมาณเท่าเดิมเลยนะครับกับตอนแรกเนาะมีท่าใหม่ชื่อว่า Electrical Comet นะครับตีเป็น circle เป็น circle ที่ไม่ได้แย่เลยนะครับผมก็จะอัปเกรดตีแอร์ได้ในอัปเกรดขั้นที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับอัปเกรดที่แปดนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ damage สองแสนห้าร้อยสิบแปด บวกเลขห้าครับอัปเกรดที่เก้านะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ damage สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบหก เลขห้าครับผม อัปเกรดที่สิบนะครับใช้อยู่ที่ สามแสน เออ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ damage แปดแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบหก บวกเลขสิบครับมีท่าใหม่ชื่อว่า Electrical Shower ตีเป็น circle ครับ ก็จะเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอัปเกรดที่สิบนะครับใช้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ damage หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบหกเลขห้าครับผม อัปเกรดที่สิบนะครับเอออัปเกรดที่สิบสองนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น นะครับผมประมาณนั้นนะฮะ damage สองล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันสามสิบเอ็ดบวกเลขห้าครับ หมดแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ Carrot นะครับก็ไม่ได้ buff อะไรนะครับมีแค่ buff lead นะครับ damage จะที่หกล้านนะครับผมก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมไม่ได้แย่เลยนะนะครับอ่ะประมาณนี้ มาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม buff เจ้าตัวของอามุกันดีกว่านะครับผม buff buff damage นะครับผม damage จะกลายเป็นหนึ่งเออสิบแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นนั่นเองนะครับผมอ่ะ buff ระยะให้ด้วยครับจะระยะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยระยะนะครับจะกลายเป็นสองร้อยสิบสามนั่นเองและ buff สุดท้ายครับยังยังไม่ท้ายสุดนะครับผมจะเป็น buff ของอายโนโคจินะครับ buff category นั่นเองนะครับผม damage จะกลายเป็นยี่สิบเก้าล้านแล้วนั่นเองนะครับผมมาฮะ buff สุดท้ายเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็น buff ของเซนคู่นะครับ damage จะกลายเป็นเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับผมสำหรับ Carrot นั่นเองนะครับ damage จะประมาณนี้เลยนะถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับที่ตัวละครเป็น Rising Voltage ด้วยนะนะครับผมซึ่ง Rising Voltage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ damage อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองปรับ speed ดูนะครับว่าเลข damage จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบเก้าล้านหลายดอกมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage Carrot แบบสดๆเลยดีกว่านะครับผมแบบทีเดียวนะครับผม แบบอัพขั้นสุดท้ายอัพเต็มทีเดียวนะครับ damage ตันนะฮะตีหนึ่งทีจะได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเลข damage ขออนุญาตปิดอาร์มูไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้ดูเลข damage ยากๆเนาะอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวรอ buff นิดหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็น buff ของเซนคูนะที่ไม่ติดนะครับอ่ะติดแล้วเรียบร้อยนะครับผมเปิด ดอกหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ็ม นั่นเองนะครับผมสำหรับการที่ไม่ชนะธาตุนะครับถ้าอยากให้ Carrot ชนะธาตุลองเอาเอาซีอิงมาเล่นดูน่าจะแรงกว่านี้นะครับผมก็คูณสองไปนะครับเรื่องการชนะธาตุก็ประมาณ หนึ่ง จุด บี กว่าๆเลย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า บี เลยนะครับถือว่าแรงเลยนะนะครับไม่ได้แย่เลยสำหรับ Carrot นั่นเองนะครับผมถ้าชนะธาตุนะครับก็คือถ้าจะเอา damage สุดๆ Carrot จริงๆต้องเอาเอาซีอิงมาเล่นด้วยเพราะว่า Carrot มันไม่ชนะธาตุนะครับผมมันเอ่อเรียกว่าเสมอธาตุอะนะครับกับทุกธาตุเลยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Carrot นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว DoT ที่ damage ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ว่าเออก็คงมีตัวอื่นที่จะดีกว่านี้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วนะฮะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมในคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ